สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งจะมาสอนทำซ้อนจักรยานนะคะทุกคนปกติแล้วในเกมซากุระเนี่ยมันจะเป็นประเทศของญี่ปุ่นใช่ไหมคะ ไม่สามารถซ้อนจักรยานได้เนาะเพราะว่ากฎหมายญี่ปุ่นห้ามซ้อนจักรยานห้ามซ้อนมอไซค์เนาะ จักรยานก็เลยจะซ้อนไม่ได้ในเกมนะคะ แต่ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะสอนซ้อนมอเตอร์ไซค์เอ้ย ซ้อนจักรยานนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกให้ผู้หญิงตามมาและให้ตัวผู้ชายขี่จักรยานนะคะ คุยกับตัวผู้หญิงและกดสองอย่างนี้นะคะ อย่างต่อเนื่องนะคะ กดกอดเสร็จอ่ะยังไม่ได้นะทุกคน ยกตัวอย่างเช่น กดกอดปุ๊บ แล้วก็ต้องกด เออแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ กดกอดแล้วก็กดอุ้มพร้อมกันเลยนะคะ ไม่ใช่พร้อมกันสี่ต่อเนื่อง กดกอดปุ๊บ แล้วก็กดอุ้มปั๊บ พอขึ้นหน้าตาแบบนี้แสดงว่าได้แล้วนะคะ ให้เรากดมาที่ Chara Edit ถ้าขึ้นอุ้มแล้วขึ้นหน้าต่างให้กดแบบนี้ได้นะคะ ก็กด Chara Edit สีม่วงเลย และกด Pose Mode ด้านล่าง เลือกมาที่ท่า Sit นะคะ Sit down อย่างนี้เนาะ มันก็จะเป็นนั่งเนาะ เขาก็จะนั่งอยู่ตรงตะกร้า เราก็ขี่ได้ตามปกติเลยนะ ให้เราเลื่อนไปที่ท่า สิบเอ็ด นะคะทุกคน จะเป็นท่านี้นะ ท่านั่งแบบคุณนายคุณนายเนาะ อันนี้เราจะไม่ได้สอนซ้อนจักรยานแบบหันหน้า หันหน้าหันหลังใส่กันเนาะ แต่ว่าเอ้ย แต่ว่าเราจะใช้วิธีแบบนั่งเอียงๆนะคะ ไม่ใช่แบบว่า เออ ให้มันให้หน้าเราอยู่หลังผู้ชายเนาะ แต่ว่าจะใช้วิธีนั่งเอียงๆมานะคะ คือมันก็ได้ลุคแบบคนแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหม แล้วเราก็เหลือแค่แบบปรับองศาปรับมุมมอง ว่าเออแบบจะนั่งตำแหน่งแบบไหน ให้เบาะมันต่ำเบาะสูงยังไงก็แล้วแต่นะคะทุกคน ประมาณนี้ไหม ประมาณนี้ก็เดี๋ยวนะสูงๆขึ้นหน่อย อ่ะลองขับไปดูนะคะ พอขับเนี่ยมันก็จะขับได้ปกติแบบนี้เลย ผู้หญิงก็จะไม่หลุดไม่ลอยไม่เอนนะ มันก็แบบซ้อนได้จริงๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน แป้งก็ยังหวังว่าเกมจะอัปเดตให้จักรยานซ้อนได้นะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยแป้งก็จะมาสอนทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปหน้าอยากจะให้แป้งสอนทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะทุกคน ถ้าแป้งทำได้แป้งก็จะทำให้นะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ